วันนี้พามาดูสุสานสนมเซียงเฟย หญิงที่มีกลิ่นกายหอมที่คัชกาเมืองซินเจียงอาจจะไม่รู้จักว่าเอ้ยมีความสำคัญยังไงใครที่เกิดทันยุค เก้าสิบ เนี่ยต้องเคยดูหนังเรื่ององค์หญิงกำมะลอแน่นอน แล้วก็จะต้องรู้จักพระสนมองค์นี้ พระสนมเซียงเฟยหรือแม่นางหางเซียน หญิงที่มีกลิ่นกายหอม จนกระทั่งมีผีเสื้อเนี่ยมารายล้อมอยู่ตลอดเวลาทำให้ท่านเนี่ยไปสะดุดตาสะดุดใจกับจักรพรรดิเฉียนหลง แห่งราชวังชิงนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนางก็ไม่ยอมตกไปเป็นสนมของเฉียนหลงที่เฉียนหลงเนี่ยเอาใจสารพัดด้วยความที่นางอ่ะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหรือว่าความพิเศษ ตามประวัติศาสตร์ก็บอกไว้ว่าจุดจบของนางเนี่ยจบลงด้วยสองแบบแบบแรกก็คือว่าตัวเองแบบที่สองเนี่ยสนมเซียงเฟยยอมใจอ่อน จนทำให้เฉียนหลงเนี่ยหลงรักมากขึ้น แต่ว่าองค์พระไทเฮาเนี่ยก็ไม่พอใจ ก็ต้องลงโทษด้วยการปลดเช่นกันค่ะ เด็กๆที่เคยดูองค์หญิงกำมะลอก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่ามันสำคัญยังไงตอนนี้รู้เรื่องกับเขาบ้างแล้ว